น้องมุกทำไมมาสายอะคะวันนี้ คือ พอดีท้องเสียค่ะ ก็เลยแบบมาสายนิดหน่อยอะค่ะ เมื่อเช้าคือแบบขี้เป็นน้ำเลยอะค่ะ โจกเลย <laughs> ก็เลยแบบมาสายนิดนึงขอโทษด้วยนะคะ อ๋อเหรอจ๊ะ งั้นเดี๋ยวพี่จะแต้มให้หนูมาสายนะ ครั้งหน้าหนูก็ระวังหน่อยนะคะ เวลาหนูจะกินอะไรอะเนาะ แม่ใส่บาตรไปยัง แม่ ใส่บาตรไปยัง
ใช่แล้ว
ไปแล้วอ่ะ
เออ
พระไปเร็วจัง
โอ้ยพระมันกี่โมงแล้วทุกทีพระตีละครั้ง6 โมงนะเดี๋ยวนี้6:30กว่าแล้ว
เอ้าแม่บอกว่าพระสายบ้างอะ <laughs> หนูก็สายนะ
ไปแล้ว
อะไรเอ้า ข้าวก็มี ก็กินไปดิ
ทำไมจะลุกไปใส่บาตร ไม่บอกแม่แม่จะได้เรียก
หนูก็ว่าน่าจะลุกทันไง ได้เวลานอนต่ออีกสัก1 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกัน สวัสดีตอนเช้านะทุกคน ตอนแรกกะว่าจะนอนต่อตัดสินใจแฮะ นอนเอาไปนอนมาไม่นอนดีกว่า ตอนนี้ 7:17 นะคะ แต่ก็ยังมีความง่วงอยู่ดี แผนของเราวันนี้ก็คือเรากะว่าจะทำ ตามแผนที่วางไว้ ประเด็นคือเราทำ daily plan ไว้สำหรับวันนี้นะคะทุกคน เราก็เลยคิดว่าเราก็จะทำให้ได้ นะ แผนในตอนเช้าก็คือ เดี๋ยวเราขอดูกันนะ แผนในตอนเช้าก็คือ จะต้องไปออกกำลังกาย ก็คือยืดเส้นยืดสายนั่นเอง เสร็จแล้วทุกคน วันนี้เราเอาแค่ยืดเท่านั้น แค่ยืดมันก็ <laughs> มันก็มังงะแล้วอะ โห คือตัวเราอะโคตรตึงเลยทุกคน คือแบบเราเอาแต่นั่งทำงานอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม เราแทบจะไม่ได้เอ็กซ์ไซส์หรืออะไรเลยนอกจากการเดิน เพราะฉะนั้นสัดส่วนในร่างกายของเรา มันก็เลยตึงไปหมดเลยทีเนี้ย โอ้โห เนี่ย ก็คือตอนเราอะ เนี่ย เราก็เลยตัดสินใจอะทุกคนว่า เราจะยืดก่อนสักประมาณทั้งหมดเนี้ย คือเขามีทั้งหมดประมาณ กี่คลิปนี่แหละ 15 เดี๋ยวขอดูก่อน อ่ะ เขามีทั้งหมด 6 คลิป เราก็เลยคิดว่าเราจะยืดแบบเนี้ยกับเขาอะทุกคลิปไปก่อน นะ 6 วัน แล้วก็เดี๋ยวจะแถมอีกวันนึงก็คือวันที่ 7 เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเดี๋ยวเรา จะพักผ่อนหรือว่าเราจะยังยืดต่อดูไหม <coughs> ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกาย ไปเดินไปวิ่งไปอะไรพวกนี้ เพราะเราอ่ะ หนึ่งคือมีปัญหาเรื่องหัวเข่า หัวเข่าเราไม่ค่อยแข็งแรง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจ้ะแม่ หลังก็ไม่ค่อยจะไหวด้วย นั่นแหละ เราก็เลยคิดว่าเราจะยืดก่อนนะคะ <sighs> อุ๊ย ตอนนี้ 7:30 ถือว่าทำเวลาได้ดีมากนะคะ 7:30 แล้ว เดี๋ยวเรามาดูแผนกันดีกว่าว่าแผนต่อไปของเราคืออะไรหลังจากออกกำลังกายแล้ว เขียนเองจ้ะ เขียนเองลืมเองนะจ๊ะ <laughs> ประสาทมาก แผนในช่วงเช้าเราก็จะมี อาบน้ำซักผ้าปูกินข้าว แล้วก็อย่าลืมเก็บผ้าที่ตากไว้เมื่อวาน เนี่ยทุกคนคือเราทำแผนไว้แบบนี้ เนี่ยที่เราเขียนไว้ละเอียดขนาดเนี้ยทุกคนก็คือว่าเราจะได้ไม่ลืมว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง เราทำอะไรค้างไว้จากเมื่อวานหรืองานเก่าๆก่อนๆที่เราอยากจะเคลียร์อะไรเงี้ยทุกคน อย่างเราอ่ะคือเป็นคนขี้ลืมมาก ก็เลยตั้งใจที่จะทำ Daily Planner ขึ้นมา แบบละเอียดเลย แม้กระทั่งเรื่องการเก็บผ้า <laughs> เราก็เขียนลงไปด้วยอ่ะทุกคน ใครเป็นที่แบบว่าคนขี้ลืมแล้วอยากจะจัดระเบียบตัวเองใหม่ในปีใหม่ของปี 2025 นี้นะคะทุกคน เรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยได้ มีเพื่อนทำไปด้วยกันเนาะ จะได้ไม่รู้สึกเหงา จะได้มีแรงกระตุ้นอะไรอย่างนี้ มาดูคลิปเราแล้วก็ทำไปด้วยกัน ทำไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคน โอเค ไป งั้นเราไปเก็บผ้าไปอาบน้ำไปนู่นนี่นั่นไปกินข้าวกันเถอะ แต่เบียร์ยังไม่ตื่นเลย Hello. Hi. It's me. Hello. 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 Hi. Hello. ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม ฮะ ไม่มีเหรอ ฮะ ไม่มีได้ยังไงอะ ไม่ยังมีเสียงตอบอยู่เลย เขาจะเอาผ้าปูไปซัก จ้าดามากินข้าวกันเถิด วันนี้มีเช้านี้ไม่ใช่วันนี้เช้านี้มีเมนูปลาทอดแล้วก็ แกงเขียวหวานที่เขาทำเองเมื่อวานนี้นะคะ หน้าตาจะอึมครึมหน่อยแกงเขียวหวานสุดเขาอะตอนนี้8 โมงแล้ว ได้เวลากินข้าวอาบน้ำนะครับทำกิจกรรมของช่วงเช้า เวลาเดินเร็วมากอะตอนนี้8 โมงครึ่งแล้วทุกคน ก็คือแผนต่อไปคือเราจะต้องนั่งทำงานตอน9 โมงนะ ก็เหมือนกับว่าเราเข้างาน9 โมงกันเลย แต่ตอนนี้ยังอิ่มอยู่เลยอ่ะ เราจะอาบน้ำนานไหมแต่เราจะสระผมไงเราก็เลยคิดว่าน่าจะอาบน้ำนาน แต่อิ่มอยู่ แต่จะอาบเลยไหม น้องมุกทำไมมาสายอะคะวันนี้ เออ <laughs> เหี้ยคือบอก เออคือ พอดีท้องเสียค่ะ ก็เลยแบบมาสายนิดหน่อยอะค่ะเมื่อเช้าคือแบบขี้เป็นน้ำเลยอะค่ะโจกเลย <laughs> ก็เลยแบบมาสายนิดนึงขอโทษด้วยนะคะ อ๋อเหรอจ๊ะ งั้นเดี๋ยวพี่จะแต้มให้หนูมาสายนะครั้งหน้าหนูก็ระวังหน่อยนะคะเวลาหนูจะกินอะไรอะเนาะ อืม <laughs> เล่นไปเรื่อย ไป ทำงานค่ะสาว นี่กี่โมงแล้วก่อน 9:09 แล้วนะจ๊ะ ตื่นตัวตื่นตัว ได้เวลาทำงานนะจ๊ะ สาวๆ เวลาเรามาที่ทำงานใช่ปะ เราก็จะ กว่าจะได้เริ่มงานอะเนาะ เราก็ต้องเสียบปลั๊กก่อน นี่ เราก็ต้องเสียบปลั๊กก่อน เปิดไฟ สวิตช์คอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วด้วยความที่เรามาสาย เราเป็นคนมาสาย เราก็จะยังไม่ทันได้ทำอะไรกับเนื้อกับตัวเราเท่าไหร่ เราก็จะต้องมีกระเป๋าเครื่องสำอาง ทาครีม โอ้ เสียงดังมากเลยอ่ะ โอ้ ทำงานไม่รู้เรื่องเลย โอ้ย ไม่รู้จักเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรมาเลยเด็ก ไม่รู้จักเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรมาเลย เมื่อไหร่จะเสร็จก็ไม่รู้ <laughs> ก็คือตอนนี้ผ่านไปครึ่งวันแล้วทุกคน 11:40 น.ณ เวลานี้ตามแผนเราจะต้องทำอะไร เราจะต้อง ตัดคลิป งานของเราอย่างน้อย 3 คลิป เนาะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่เราต้องตัดให้ได้ 3 คลิป เต้ ยังไม่ได้ตัดเลย <laughs> มัวแต่นั่งไถมือถือไปอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงทำเดียรี่ว่า วันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย เราเป็นคนอย่างเงี้ยทุกคนคือเป็นคนเอื่อยเลื่อยเปื่อยแบบว่าไม่ค่อยจะ ทำอะไรตามแผนตามที่คิดเอาไว้สักเท่าไหร่ ก็เลยนี่อีกเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมเราถึงทำคลิปขึ้นมาเพื่อที่ว่าเราอยากจะให้คลิปตัวเนี้ย เป็นเครื่องเตือนใจว่า เฮ้ย ฉันได้ทำมันนะเว้ย เมื่อวานอ่ะ ฉันได้ทำมันนะ วันนี้ฉันได้ทำมันนะ พรุ่งนี้ฉันก็ต้องได้ทำมันนะ อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นอย่างงี้ ได้ไอเดียมาจากเพื่อนสนิทคนนึง เขาบอกว่า เขาไม่ได้คิดอะไรมากเลย แต่ก่อนเขาก็เป็นแบบเรานี่แหละ ไม่ค่อยจะทำนู่นทำนี่ทำอะไร แล้ววันนึงอ่ะ คือเขาอยากจะเปลี่ยนตัวเองโดยการที่มาใส่บาตรในตอนเช้า เขาก็ไม่ได้จดแผน ไม่มีแผนอะไร มีแค่ในหัวคิดว่าแค่จะต้องตื่นมาใส่บาตรตอนเช้า แล้วถ่ายรูปหรือถ่ายอะไรลงสตอรี่ แค่นั้นเลย แค่ถ่ายลงสตอรี่ในทุกๆวัน แล้วก็กลับมาดูว่า เมื่อวานเราได้ทำไหม เมื่อวานเราทำแล้วนะ วันนี้เราก็ทำอีกนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเอาไว้ดูเป็นเครื่องเตือนใจของตัวเอง อะไรอย่างงี้ เราก็เลยเอาความคิดนั้นน่ะมาใช้กับตัวเรา แต่คือเราอะงานเยอะ เราก็เลยต้องวางแผนว่าทำอะไรบ้าง คือเราทำงานบ้านด้วย แล้วก็ทำงานของตัวเองด้วย มันก็เลยต้องมีแผนนิดนึง เพราะว่าเป็นคนขี้ลืม ถ้าใครอยากได้ planner ทักมาเลย เดี๋ยวส่งให้ฟรี จะทางไหนก็ได้ จะทางเฟซเราก็ได้ หรือว่าจะทางในช่องนี้ก็ได้ ใต้คอมเมนต์ก็ได้ อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราหาช่องทาง contact ส่งไปให้ละกันเนาะ ส่งฟรีให้หมดเลย ไม่ต้องห่วง เราก็ทำขึ้นมาเองเหมือนกันนี่แหละ เอาไว้ทำด้วยกัน เราจะได้ทำไปพร้อมๆกัน แล้วก็สำเร็จไปด้วยกันเนอะ <laughs> ช่วยกันเตือน <laughs> ช่วยกันขยันนะ จะได้มีเพื่อน แอบแวะไปทักทายเบียร์มื้อเที่ยงกันดีกว่า ทำอะไรอะ
กำลังจะอัดเสียงแล้ว
โอ้โห เพิ่งได้อาดเด้อ
ไม่ใช่
ยังได้เช้านะ
เพิ่งกินข้าวเสร็จ
เพิ่งกินข้าวเสร็จ ข้าวอะไร
ข้าวเช้าไง
<laughs> เพิ่งตื่น
ไม่ใช่
นี่แหละ เธอต้องปรับใหม่นะ เธอต้องหัดตื่นเช้าแล้วนะ เข้าใจไหม
เดี๋ยวไม่ปลุก
โอ้ย พูดคำนี้ได้เหรอ กอคลิปก็ไป พูดคำนี้ได้เหรอ ไป เขาจะไปกินข้าวแล้ว นี่คือมื้อเที่ยงของเขา
ไปไปไหนก็ไปไปเชี่ยวเชี่ยวเชี่ยว
นี่คือมื้อเที่ยงของเรา พักเที่ยง เอ้ย ง่วงนอนอ่ะ ไม่ให้ตื่นเช้ามานานมาก ยังติดนิสัยรู้สึกขี้เกียจอยู่นะ เนี่ยพอมันได้พักแล้วมันก็อยากจะ เตลิดเปิดเปิง ห่มผ้าด้วย กูว่ารับ นอนบนโซฟายุ่มยุ่ม โอ้ยโอ้ย ฟินยิ่งยิ่ง เพลินจัด เพลินจัดเลยอ่ะทุกคน ฉันจะต้องเอาชนะความขี้เกียจ ให้ได้ <laughs> นี่ มีคนตั้งใจทำงานอยู่บนโต๊ะทำงานแล้วนะ ตั้งใจมากเลย มา วันนี้น้องเข้างานสายอีกแล้วนะคะ <laughs> พักเที่ยงน้องก็เข้างานสายนะคะเนี่ยเดี๋ยว <sighs> ได้เวลา ทำงานต่อไป 4 โมงเย็นแล้ว โอ้โห เวลาเดินไปเร็วมากทุกคน หลังจาก4 โมงเย็นนี้เราก็จะเป็นเวลาของทำงานบ้าน ทำกับข้าว กินข้าว พักผ่อน แล้วก็เคลียร์งานของช่วงเช้าที่ทำค้างอยู่แล้วยังไม่ได้ทำ จนถึง1 ทุ่ม แล้วหลัง1 ทุ่มเราค่อยมา ว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ นั่งแต่งห้องตัวเองใหม่จ้า คือจะต้องทำ ก็คือเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะทุกคนว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้ ที่อยากจะเปลี่ยน ก็คือจริงๆอยากจะทำห้องแต่งตัวใหม่เลยทุกคน คร่าวๆก็จะประมาณนี้ ก็คือที่เสียเวลาไปทั้งหมด ก็นี่จ้ะ <laughs> ไม่ได้งานตามแผนที่วางไว้ใน planner แต่ว่าก็ยังดี ยังได้แผนของการแต่งห้องที่อยากจะได้อะไรเงี้ยทุกคน ทำอะไรกินดีนะวันนี้ ดูของในตู้เย็นก่อน โอ้ โอ้โห โอ้ยเสียดายเห็ดเข็มทองอ่ะ ซื้อมาอย่างเยอะไม่ได้กิน อยากกินแกงเห็ดเลยอ่ะ เมนูข้าวเย็น
อ่ะไปหยิบกล้องมาแล้วเหรอ
<laughs> ตอนแรกลืมถ่าย ก็เลยไปเอากล้องมาถ่าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตั้งก่อน ไป สวบ พอลูกเขาหยอกกัน แต่ลูกไม่เต็มใจ โอ้ยดูนี่ ดูคอมันนี่วัน มันรำคาญ เขาเป็นผู้เยาว์ผู้หญิง จะไปลวนลามอย่างนั้นได้ยังไง ไปฉันไป สัญญาณว่าอิ่มแล้ว ได้เวลาเข้านอนแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 23:37 น.นะจ๊ะ สรุปแผนของวันนี้ก็คือ <laughs> ทำตามได้บ้าง ทำตามไม่ได้บ้างนะทุกคน เฮ้ย วันนี้วันแรก แหม่ อันนี้ก็คือรายการที่เราทำไม่ได้นะ ที่กากบาทสีแดง มันก็จะมีช่วงเวลา จากที่แผนของวันนี้ก็คือทำให้รู้ว่าเราน่าจะแผนอัดเกินไปทุกคน มันเลยแบบ อัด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 อะ คือแบบว่างไม่ได้ต้องทำงาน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 อะ กลับกลายเป็นว่าแผนของวันนี้ของเราก็เลยแบบทำไม่สำเร็จเต็ม 100% แต่ไม่เป็นไร เราก็ยังทำอย่างอื่นต่อไปไง <laughs> สำหรับวันนี้ ถือว่าเป็น คลิปแรกของปีเลยก็ว่าได้นะ ของแบบ ปีกว่าๆที่แบบว่าไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยตัวเองด้วยคนเดียวมาทุกคนแอบพูดไม่รู้เรื่องบ้าง แอบเขินบ้างอะไรบ้างนะทุกคน ใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำกันได้เลย พูดคุยกันได้นะทุกคน สำหรับวันนี้นะ Good night ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ ในทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า มาดูกันว่า เรายังจะทำมันต่อไปได้อีกหรือเปล่า ไป ลุย